ดีออโต้กรุ๊ป
พี่โก้สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับอันนี้พี่โก้นะครับก็เป็นลูกค้าที่เรานัดหมายไว้ที่จะมาดูรถวันนี้นะครับพี่โก้เนี่ยเซ็นสัญญาของไฟแนนซ์เรียบร้อยแล้วเนาะเราเซ็นเรียบร้อยแล้วเนาะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
เดี๋ยวเราไปดูรถกันพี่โก้ครับคันนี้ที่พี่โก้ดูไว้ก็จะเป็น
ผม
NISSAN NAVARA เนาะนะครับตัวนี้เป็น
ครับ
Caliber ตัวสูงนะครับสีดำรถสวยมากเดี๋ยวพาพี่โก้มาดูด้านหน้านะครับไฟหน้านะครับไฟตัดหมอกตัวนี้เป็นตัวท็อปมีมาให้ครบแล้วนะฮะแล้วก็ยางเนี่ยครับเป็นยางใหม่ปี 2020 นะฮะอันนี้พี่โก้ใช้ได้อีกนานๆเลย
ครับผม
นะครับผมนะฮะแล้วก็มาดูบันไดข้างนะครับ พี่โก้เดี๋ยวลองเปิดดูข้างในกันตัวบันไดหลังเนี่ยติดตั้งให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวพี่โก้ดูข้างในนะครับว่าเป็นไงบ้างลองเปิดดูได้เลยครับพี่นี่โอเค นะครับ นะฮะ ตอนนี้รถเนี่ยล้างทำความสะอาดให้พี่โก้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆก็เดี๋ยวลองดูว่าตรงไหนเพิ่มเติมเนาะแล้วก็ส่วนตรงนี้ roll bar ที่พี่โก้แบบว่าสั่งไว้ว่าให้ใส่ไว้เหมือนเดิม
ครับ
นะครับตัวนี้ครับพี่โก้เขาทำงานเกี่ยวกับตกแต่งภายในนะครับตัวนี้ก็จะไปตอบโจทย์การใช้งานของพี่เขาเลยเวลาขนของอะไรพวกนี้ครับผมก็เลยติดตั้งตัว roll bar ตัวนี้นะครับติดตั้งไว้เหมือนเดิมให้พี่เขานะครับผมตัวนี้ก็จะไปใช้งานได้เลยเนาะพี่โก้เนาะแล้วก็จะมีบันไดเหยียบขึ้นด้านหลังนะครับตัวนี้ผมเบิกของศูนย์นะครับเบิกใหม่ให้พี่โก้เลยนะครับติดตั้งเพิ่มไปให้นะครับก็เป็นของใหม่สวยๆเลยนะครับผมตัวนี้นะฮะตัวนี้วันแรกกับพี่โก้เห็นรถกับวันนี้เป็นไงบ้าง
ครับ ก็ ชอบเลยครับตั้งแต่วันแรก
ชอบตั้งแต่วันแรกขนาดวันแรกนี่สภาพนี้ไม่ใช่สภาพนี้ใช่
ชอบตั้งแต่วัน ใช่ครับ
ชอบตั้งแต่วันแรกเลยนะครับฮะแล้วก็
ครับผม
ตรงนี้พี่โก้ดูรถแล้วโอเคไหมพี่ต้องมีแก้ไขตรงไหนไหม
ไม่มีแล้วครับเพิ่มเติมทุกอย่างโอเคเรียบร้อย
ไม่มีเนาะ โอเคเนาะ
ครับ
ครับผมใช้บริการที่ดีออโต้กรุ๊ปเป็นไงพี่สั่งรถรอนานไหมด่วนไหมพี่
ก็ไม่นานครับไม่นาน
ไม่นานเนาะพี่เนาะเรื่องการไฟแนนซ์ก็บริการโอเคไหมครับ
ครับ ครับผมบริการดีครับ
ดีมากเนาะพี่โก้เนาะโอเคไงก็ต้องขอบคุณพี่โก้มากที่เลือกใช้บริการที่ดีออโต้กรุ๊ปนะครับเมื่อกี้คุยกับพี่โก้แล้วพี่โก้บอกว่าเดี๋ยวจะซื้อเพิ่มอยู่นะครับอยากดูรถเก๋งเพิ่มไปเรื่อยๆอีกอะไรครับแล้วก็อาจจะมีรถเอาไปใช้ในไซต์งานของพี่เขานะครับผมวันนี้นะครับก็รถที่พี่โก้ดูมาเนี่ยคือตอนแรกเนี่ยพี่โก้ก็ดูจากในเพจไหม
ครับผม ครับผม ใช่ใช่ครับใช่ ครับ ใช่ครับผม ในเพจครับผม
ในเพจเนาะพี่เนาะยังไงก็ฝากพี่โก้ติดตามเพจด้วยนะครับแต่จริงๆคันที่พี่โก้ดูเนี่ยไม่ใช่คันนี้นะครับเลิกแรมเดิมทีเนี่ยก็คือดูไว้เป็นรถเก๋งนะพี่แต่ว่าเห็นนาวาร่าคันนี้แล้วพี่โก้บอกว่าโอเคถูกใจมากสวยตอบโจทย์การใช้งานครับเดี๋ยวพี่โก้จะเอาคันนี้ไปใช้ก่อนแล้วเดี๋ยวมาเพิ่มรถเก๋งอีกคันหนึ่งนะครับ
ครับ ได้ครับ ใช่ใช่ครับ ครับผม
นะฮะยังไงก็ต้องขอบคุณพี่โก้มากที่อุตส่าห์มาใช้บริการเรานะครับเดี๋ยวเราจะไปส่งมอบกันเลยนะครับอัน
ครับผม ครับ ครับ ได้ครับผม
โอเคครับขอบคุณมากครับ